สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่ เราไม่มีคลิปจะลง ใช่ คือวันนี้ผมไม่มีคลิปจะลงเว้ย คือพี่เอกเขาก็ไป ขายไก่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือวันนี้เราไม่มีคลิป Minecraft จะลงนั่นแหละ แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปอะไร แล้วผมได้บอกกับน้องๆว่า เฮ้ย เราจะลงคลิปทุกๆวันจันทร์เอ้ยไม่ใช่ เราจะหยุดวันจันทร์กับวันพฤหัสใช่ไหมแล้ววันนี้ผมไม่มีคลิปจะลง ข้างหลังไม่ต้องไปมองนะครับมันรก ทีนี้เนี่ย เราไม่มีคลิปจะลงเราก็แบบเฮ้ยกูจะทำคลิปอะไรดีวะเออเนื่องจากว่าผมตื่นสายเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่อากาศเย็นถูกไหมพออากาศมันเย็นปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมึงเข้าใจคำว่าแบบที่นอนอ่ะมันเกิดแบบแรงดึงดูดป่ะเอ้ยที่นอนมันแรงดึงดูดแบบมหาศาลมากแบบ อากาศมันหนาวอ่ะเออแล้วแบบเราก็นอนนะแล้วเราจะตื่นปุ๊บแบบเหมือนที่นอนมันแบบมันดูดเราไว้ไม่ให้เราตื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่แบบสู้พลังนี้ไม่ค่อยได้ครับเวลาแบบเจออะไรเข้ามาปุ๊บปั๊มปุ๊บปั๊มกูหลับยาวนะครับวันนี้ก็เลย นี่อันนี้กิจวัตรประจำวันผมอยู่แล้วผมใช้ชีวิตอย่างนี้ทุกวันแต่วันนี้ก็ถ่ายให้ดูแล้วกันเอออันนี้ผมเพิ่งตื่นก็เลยไปซื้อของที่ ซี เจ มานี่ วันนี้กูได้อะไรบ้างครับ นี่ มาชิตะสาลายเออวันนี้ผมไปซื้อมาทุกวันผมซื้ออย่างนี้จริงๆนะแต่แต่ไม่ได้ซื้อแบบเมนูนี้ทุกวันนะแต่หมายถึงว่าผมจะตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ออกไปซื้อเจไปเซเว่นไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป๊ปซี่แล้วก็อันนี้ก็เป๊ปซี่อีกอันนึง แล้วก็นี่วันนี้กูได้นี่มา ไก่ทอดเออ ขี้เกียจไปซื้อ เค เอฟ ซี ก็เลยซื้อไก่ทอดนี้มาก็เลยกะว่าเอองั้น คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปทอดไก่ไหม <laughs> เอ้ย ไม่มีคลิปจะลง <laughs> ก็เลยบอกว่าเอ้ยทอดไก่ดีปะวะเออก็น่าจะทอดไก่แล้วปะ มันไม่มีคลิปลงจริงคนดู ไปเดี๋ยววันนี้ครับเราจะทอดไก่กันดีกว่าโดย เราจะใช้ซอสมันจะมีซอสตัวหนึ่งเป็นหนึ่งนะมันจะมีซอสตัวหนึ่งเว้ยมันเป็นซอสสำหรับทอดไก่เอ้ยไม่ใช่ มันเป็นซอสเอ่อซอสพริกเอ่อซอสอะไรวะมาม่าเผ็ดมั้งอู้ข้างหลังกูรกมากเลยมึง ซอสมาม่าเผ็ดเดี๋ยวเราไปดูในรถก่อนแป๊บนึงผมลืม อืม ผมลืมเอามาซอสมาม่าเผ็ดเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งจะมาอู้แล้วตอนนี้แบบไม่มีใครอยู่บ้านเลย มีกูอยู่คนเดียวปกติบ้านผมก็ไม่มีใครอยู่อยู่แล้วนี่เล้งยังไม่ตายนะครับ ผม ผมยังไม่ตายนะครับเดี๋ยวนี้ผมกินแต่ผมเดิน เดินเอ้ยเอาแล้วนี่เอาแล้ว Shut up หุบปาก โอ้ยโอเคช่างมัน นี่ดูของเราดีกว่า ไอ้กูไว้ใส่ปะ นี่กูได้มาแล้วไป ทอดไก่ เออนี่เด็กหน่อยเหรียญเบาอะ <laughs> หลายคนก็บอกว่าพี่เวฟครับ ช่วยถ่าย vlog ให้ดูหน่อยได้ไหม พูดตรงเลยว่าไม่ อืมแล้วทำไมวันนี้ถ่ายอันนี้มันไม่ใช่คลิป vlog ไง มันคือคลิปแบบทำนู่นทำนี่กินไปเรื่อย มันไม่มีอะไรเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะนี่เรียบร้อยอีโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามีไก่ทอดเราซื้อไก่ทอดมา ก็คือเจ้าตัวนี้คือบอกก่อนว่าเขาไม่ได้จ่ายกูจ่ายและกูก็อยากกินและกูไม่มีคลิปอะไรจะลง กูก็เลยจะมาทอดไก่ กินเฉยๆแค่นั้นแหละคลิปนี้ไม่มีอะไรก็คือเราจะทอดทอดชอดอะไรล่ะหนึ่งสองสามปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เราจะทอดด้วย หม้อทอดไร้น้ำมันหมีเนย <laughs> ไอ้เหี้ยกูซื้อผลิตภัณฑ์หมีเนยมาคนดู ลิงเฮาอย่างนั้นเนี่ย มึงซีเฮาอย่างหยุดเลย ไปนอนไป ไปไปไปนอนไป อยากมีบทนี่ มากูกลับมาทำเมนูเดิมกูละ ทุกวันนี้ มันมีอันเนี่ยไอ้หม้อทอดเนี่ยแต่สำหรับผมอะมันพังไปหลายตัวละอืม คือสาเหตุที่มันพังเลยนะหลักๆปลั๊ก ปลั๊กปลั๊กมันไม่ดีแล้วมันก็พังคือการทำอาหารทุกวันนี้มันง่ายมากเว้ยมันง่ายกว่าแต่ก่อนมากอย่างเช่นผมซื้อนี้มาใช่ไหมเนี่ยผมซื้อนี้มามันก็จะมีบอกว่า ใช้ไฟสองร้อยองศากับ เจ็ดถึงแปด นาที ง่ายไหมง่ายทุกวันนี้ทำอาหารง่ายกว่าเมื่อเมื่อสมัยก่อนเยอะเลยสมัยก่อนนี่ทำอย่างยากแล้วกูแกะยังไงแป๊บนึง กูมาแล้วเล้ง เฮาอย่างนั้นเนี่ยเฮ้ยบักนี่ไหม ต้องให้ได้ด่า นี่เห็นไหมทุกวันนี้โคตรง่าย กูซื้อมาฉีกหลายคนบอกเฮ้ยพี่ผมทำอาหารไม่เป็น เนี่ยมึงก็เทลงหม้อ จบ ยากไงปะ แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย สองร้อยองศากับ เจ็ดถึงแปด นาที อ่ะสองร้อยองศา เจ็ดถึงแปด นาทีแป๊บหนึ่งอันนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับ นี่แล้วก็ใส่เข้าไป ฟับเรียบร้อย นี่อันนี้หมีเนยนะเนี่ยแล้วทีนี้เราก็จะเสียบปลั๊กคือปลั๊กอันเนี้ยผมพูดตรงๆนะมึงใช้ดีๆไปเลยใช่มึงอย่าใช้ของถูกไม่งั้นไหม้ของกูละลายไปแล้วหลายอันเลย แล้วก็จะเปิดตรงนี้ นี่อันนี้เปิด ช่วง แล้วเราก็จะมาตั้งเขาบอกว่าเรากดสตาร์ทเครื่อง สองร้อยใช่ไหม สองร้อยหรือเท่าไหร่วะเป็นหนึ่งกูดูก่อนสองร้อยเจ็ดถึงแปดนาทีโอเคสองร้อย เราต้องการแปดนาที แปดนาทีโอเคกด เรียบร้อยเสร็จแปดนาที หลังจากนั้นเราก็รอเห็นป่ะ มันยากยังไงวะทำอาหารทุกวันเนี้ย easy bro ไปเข้าไปในบ้านดีกว่า มา ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะคือ ตอนนี้เราทำคลิปกับพี่เอกเราอาจจะแบบลงได้ไม่ทุกวันเนาะบางวันอาจจะมีพี่เอกบางวันอาจจะ ไม่มี หรือไม่ก็นี่แหละเวลามันข้อเสียของการที่เราจะถ่ายคลิปกับคนอื่นน่ะมันจะเอาแค่ตัวเราไม่ได้แล้วบางคนก็แบบพี่เวฟครับเอาพี่เฟรมมาหน่อยพี่เวฟครับพี่เฟรมไปไหนเหมือนกันอืมทุกคนน่ะคือการที่ผมทำคลิปลงช่องผมคนที่ได้รายได้คือผมคนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้รายได้กับผมด้วยถูกไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งคนอื่นเขาก็ต้องมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันน่ะเขาก็เลยต้องหาเงินซึ่งเขาก็อาจจะมีเวลาว่างมาเล่นกับเราบ้างไม่มีบ้างก็มันก็คือเรื่องปกติอืม <sighs> ทำไมข้างหลังมันดูรกจังวะหน้ากูดูโทรมมากเลยอ่ะอันนี้เป็นสิวอะ เพิ่งบีบมาเลย สะใจมากเลยไหม เป็นคนที่แบบคันไม้คันมือชอบบีบสิวหน้าตัวเองนะเป็นอะไรไม่รู้กูคิดว่าหลายๆคนก็เป็นแหละเออบีบไปเรื่อย <laughs> เห็นไหมตอนนี้ หม้อทอดเรารอให้มันทอดให้เสร็จใช้เวลาประมาณแปดนาทีเนาะที่เราตั้งเมื่อกี้ easy ง่ายปะง่ายคือตอนนี้ผมก็อยากจะทำอยู่นะ เออกูอยากทำเครื่องปรุงอ่ะเออแบบว่าแบบผงหมักที่เราเคยคุยกันไว้ในคลิปใช่ปะ สมมุติว่าผมทำผงหมักมาหนึ่งตัวปุ๊บ ทุกคนซื้อไก่มาใส่ผงเนี่ยแค่แค่ใส่ผงหมักของผมเนี่ยเข้าไปปุ๊บ แล้วเราก็รอสามสิบนาทีเอาเข้าหม้อทอดหรือเอาไปทอดหรือเอาไปย่างหรือเอาไปอะไรก็แล้วแต่กินง่ายปะง่ายคือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอาหารแต่ไม่ได้ชอบปรุงคุณเข้าใจปะคือชอบทำแบบเฮ้ยอยากทำสเต็กกินเองว่ะเออมันถูกใช่ไหมเราซื้อมาทำมันถูกกว่าถ้าเราไปซื้อกินร้านข้างนอกมันก็แพงเนาะแล้วทีเนี้ยแต่ปัญหาของการทำอาหารเลยคือการปรุงให้มันอร่อยผมก็เลยชอบซื้อแบบพวกผงสำเร็จรูปอะไรก็ตามแม่งสำเร็จรูปกูซื้อมาหมดอะสมมติเราซื้อแบบซอสกะเพราไงช่วงนี้ฮิตเลยเออคนขายเยอะมากซอสกะเพราใส่แค่ซอสกับใบกะเพราแล้วก็เนื้อก็ได้เลยซอสกะเพราปรุงแล้วเรียบร้อยหรือจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันก็ทำกินง่ายทุกวันเนี้ย อุ้ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่ที่เราจะต้องปรุงเองใส่น้ำตาลนิดนึงผงชูรสนิดนึงไง แต่สำหรับผมคือ ยัดยัดไปอ่ะเออกูซื้อแบรนด์นี้มาอ่ะแบรนด์นี้เรากินแล้วมันไม่อร่อยไม่ถูกปากแล้วก็เปลี่ยนแบรนด์ผมจะไม่ไปโพสต์แบบว่าจะไม่ไปพูดแบบเฮ้ยทำไมกูซื้อมาแล้วมันไม่อร่อยเลยวะอันเนี้ยไม่เราจะไม่พูดอย่างนี้เพราะว่าอร่อยคนเราไม่เท่ากันใช่ไหมล่าสุดผมไปซื้อหม่าล่าแล้วผมอร่อยเออผมรู้สึกว่าเฮ้ยหม่าล่าเจ้านี้อร่อยมากผมก็เลยไปขอซื้อน้ำซอสเขาอะแล้วก็ส่งไปให้รุ่นน้องไอ้รุ่นน้องก็บอกว่าอร่อยแต่มันบอกว่าเอ้ยหวานเกินไอ้ยูโน่อะเออกูก็ส่งไปให้ยูโน่ลองชิมเฮ้ยยูโน่มึงกินนี่ดูดิอร่อยนะเว้ยยูโน่ลองกินปุ๊บอุ้ยพี่มันอร่อยนะแต่ผมว่ามันหวานไปว่ะเออผมผมว่ามันหวานพี่กินหวานหรอผมก็เออกูชอบหวานนะอันนี้อร่อยแล้วไอ้โน่บอกว่านี่ถ้ารสหวานสำหรับผมอร่อยเห็นไหมคือคนเรามันกินไม่เหมือนกันอยู่แล้วอืมตอนนี้ไม่มีอะไร นั่งรอ แล้วก็บ่น บ่นพึมพำเอ้ยเดี๋ยวนี้พี่พี่เฟรมเขาไลฟ์สดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง <coughs> มาแล้วมาแล้วนี่ไม่รู้ว่าเขาลงไลฟ์ไปหรือยังนะเขาลงไลฟ์ไปยังวะ ลงไปแล้ว อันนี้เห็นไหมพี่เฟรมเขาจะไปไลฟ์อย่างนี้ใน TikTok เขาจะไลฟ์ประมาณว่า เป็นคลิปแบบนี่เผื่อใครไม่เห็นนะนี่คือแบบไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok แล้วคนก็จะส่งของขวัญแล้วเขาก็จะได้เงินจากของขวัญแล้วคนที่ส่งของขวัญก็จะได้แกล้งพี่เฟรมอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาไปทำอย่างนี้แล้วใน TikTok รายได้มันก็เยอะนะอุ้ยก็หลักหมื่นอยู่นะคนดู เออเห็นไหมเมื่อเขามีรายได้จากทางอื่นเขาจะมาอัดคลิปกันเราทำไมถูกไหมกูก็ยังอยากทำเลยเนี่ยกูอยากเลิกทำ YouTube แล้วกูเลิกทำ YouTube กูจะไปไลฟ์ TikTok นี้แหละ แต่เอาจริงผมอยากจะทำแบบพวกเครื่องปรุงขายมากกว่าเออขายของออนไลน์ใน TikTok อะไรเงี้ยทำนู่นทำนี่ขายเพราะว่าช่องผมอ่ะผมผมเป็นคนหนึ่งที่ใครที่ติดตามช่วงแรกๆก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยพี่เวฟเนี่ยทำของกินเยอะมากนะเดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่กินคือผมเป็นคนที่ชอบชอบทำอะไรกินอยู่แล้วเขาจะเรียกว่าชอบได้ไหมคือเอาง่ายๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าร้านอาหาร เออคือแบบกูไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะคือผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบความวุ่นวายชอบอยู่คนเดียวอย่างเช่นถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าแบบ อ่ะปีใหม่อย่างเงี้ยบางคนเฮ้ยไปฉลองร้านนู้นไหมไปฉลองร้านนี้ไหมอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมปีใหม่หรือไม่ก็เทศกาลผมจะอยู่กับเพื่อนประมาณสักสองสามคนเอ่อมีเตาย่างบาร์บีคิวมีหมูกระทะนั่งคุยกันเปิดเพลงนิดหน่อยจบเออผมเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะชอบแบบไปอยู่กลางทุ่งนาไม่ได้อยู่แบบแสงสีเสียงอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบนั้นเออแล้วเวลาร้านอาหารร้านอาหารผมก็ไม่ค่อยชอบเข้าหรอกผมชอบทำกินเองอยู่ที่บ้านแบบมันทำอะไรก็ได้อะเออเราจะทำแบบเสียงดังก้งเก้งก้งเก้งก็ได้หมดถูกปะล่ะเออผมก็เลยเป็นคนที่ชอบ ทำของกินแต่ติดตรงที่กูทำไม่อร่อยกูก็เลยต้องไปซื้อแบบแบบผงสำเร็จรูปนะ <laughs> แบบซื้อผงมาง่ายๆอ่ะอะไรประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรารอให้ไอ้นั่นเสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาลองกินดูเสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงอยู่นะตีตีแป๊บนึงนะ กูลืมไปว่าจานอยู่นี่เจ๊ปั๊บปั๊บ นี่เสร็จแล้วครับ off D Z off come on baby นี่ทำอาหารโคตรง่ายเลย ไม่ได้ทำหรอกกูเอามาอุ่นเค ได้ยินเสียงปะ ดูฟังเสียง โอ้โหเดือดแบบบุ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 บอ่าเดือดแล้วไอ้น้อง ปึ๊บกูเขย่านิดนึง เขย่าเพื่ออะไรให้มันมากองรวมๆกัน แล้วก็เท แล้วต้องเขย่ามือด้วยนะ อย่าเทแบบปุ๊บปั๊บต้องเขย่าเขย่าหน่อย เขย่ามือตัวเองอ่าโอ้ยเหี้ยน้ำมัน อี น้ำมันเยอะมากเลย นี่ไงเราได้แล้วนะไง ไก่กรอบเลยน้องอืมอันนี้ผมซื้อมาสองห่อนะอืมกูจะทอดกินแค่ห่อเดียวก่อน ปิด ถอด จบ ซอส ไป นั่งกินดีกว่า หรือว่ากูนั่งกินตรงนี้ดีไอ้นั่งกินตรงนี้ก็ได้นะ เราเคลียร์ของออก โอ้ไม่เอาไปกินข้างในด้วย มาแล้วไอ้นั่ง นี่ไงเราได้ไก่มาแล้ว ขอกินแบบไม่มีซอสดิ อร่อยปะวะ อันนี้ผมไม่เคยกินเจ้านี้มาก่อนนะ แต่พอดีว่าเห็นมันหนึ่งแถมหนึ่งก็เลยซื้อมา คือกูเป็นทาสการตลาด โอ้ อืม ส่วนตัวให้ห้า ห้าเต็มสิบ ไม่ได้อร่อย ไม่ได้ไม่อร่อย กลางๆ อืม ให้ห้าเต็มสิบแล้วกัน กลางๆ อร่อยไหม ก็ ก็ไก่ทอด เออ ไม่ได้มีความพิเศษวิโสเลย อ่ะ กูลองกินนี่ กี่โมงแล้ววะเนี่ย จะลงคลิปเลย ไอคลิปนี้ผมอัดแบบเร็วๆเลยนะเนี่ย กินเอาไม่เอาเยอะดีกว่าเผ็ดอะกลัวเผ็ดอะ แม่ โอ้โห อืม กลิ่นแล้วก็รสชาติ เหมือนกับมาม่าเผ็ดเลย เป๊ะๆ เพราะมันคือซอสอันเดียวกันถูกไหมนี่ครับ โอ้ อืม อืมเอ้ยพอกินกับมาม่าเผ็ดมันอร่อยนะ เอ้ยแซ่บว่ะ เป็นไงนะสกูเทป ฟ้าบอืม แมน อุ้ยเผ็ดกำลังดีเลยอ่ะ นี่ โอ้ กูฮ้อน อืม กาแฟ กินทุกวันที่ตื่น ถามว่าทำไมถึงกิน อร่อยดิใช่อันนี้ก็อร่อย แต่เสียดายมันร้อน อยากกินแบบกรอบๆแบบไม่ร้อนอ่ะอาจจะร้อนได้แต่ร้อนน้อยอย่างเงี้ย ใส่แบบนี้ไม่สะใจหรอวะ เอองงเหรอ อืมโอ้ กูใส่ไปเลยฟึบ ฟึบฟึบนี่กูราดครับราดครับนี่หมดครับ อือหือ อือหือ เริ่มเผ็ดนะครับเริ่มเผ็ดนะครับแต่ว่าผมว่าเอาไปจิ้มอ่ะดีกว่าเพราะถ้าซอสมันเจอของทอดมันจะทำให้หยาบใช่ปะ มันจะแบบมันจะนิ่ม มีใครดูตอนกินข้าวไหม นี่แหละ ทำไมครับมานาน บางทีมันก็ขี้เกียจนะจริง เดี๋ยว เปิดตัวแบรนด์ เครื่องปรุง สำหรับคนขี้เกียจปรุงนี่ ซื้อมาเทปั๊บรับกินเลยง่ายๆ ผมไม่ชอบอะไรยุ่งยาก แต่กินกาแฟกับเอไก่อะ โคตรไม่เข้ากันเลยเพราะว่ามันกาแฟไปตีรสไก่หมดอะ แต่ทำไมต้องกินร้อนเฮ้ยเดี๋ยวนะ มีเหลือจากเมื่อวาน แต่กูเริ่มเผ็ดแล้วนะตอนเนี้ย เอออันนี้อร่อยสิบห้าบาทไอแมงดาแฟนตาซีมันเป็นคนบอกให้ผมซื้อ เฮ้ยเจ้าก็ซื้อนี่เปียงแซ่บนะเว้ยนี่มันบอกกู ใครที่ดูตอนกินข้าวก็ เราน่าจะเป็นเพื่อนกันเฮ้ย บัฟฟี่อ่ะกูมีบัฟฟี่อ่ะ อืม ลืมแล้วไงวะ กูเผ็ด โอ้ย ผ่านแล้วล่ะ <laughs> ใส่หลายพดวะ แต่ไม่กลัวเว้ยระดับนี้ใครเผ็ดกันครับ ขี้มูกมาครับ อะไรแค่ขี้มูกนี้ เสื้อ ไม่กลัวเว้ยมาดิมึงเผ็ดหรอฮะ อืมมึงเผ็ดหรอไม่กลัวเว้ย ไอ้ซองนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้กินอีกห่อ อ่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีให้ดูเพียงเท่านี้แหละครับไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าวันนี้ผมลืมอัดคลิปกับพี่เอก ไม่ครับค่อยดูพรุ่งนี้นะ คลิปนี้ก็ ถ่ายเร็วๆ กูก็อยากกินเผ็ดไม่ได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรครับเจอแบบคลิปหน้าทีนี้ไปครับผมไปฮะ เผ็ด เฮ้ยป้าอ่ะเดี๋ยวสองชิ้นกินก่อน